สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูสำหรับวันเร่งรีบกันบ้างนะคะ วันนี้จะต้องไปทำงาน ลูกต้องไปโรงเรียน จะมีอาหารอะไรที่ง่ายๆนะคะ ไปทานกันบนรถ วันนี้นี่ค่ะ แผ่น Tortilla เดี๋ยวนี้มีหาซื้อง่ายนะคะ ในฟู้ดแลนด์หรือในแมคโครก็มีขายนะคะ วันนี้เราเราสามารถทานได้เลย หรือเราไปเวเข้าไมโครเวฟสัก สามสิบวินาทีนะคะ เพื่อให้เขาร้อน หรือจะมากิวอย่างนี้ก็ได้นะคะ พร้อมๆกับไส้กรอก วันนี้ไส้กรอกอันนี้เป็นไส้กรอกสอดไส้ชีสนะคะ เอาใจเด็กๆกันหน่อยนะคะ มื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญใช่ไหม แล้วก็เอาใจเด็กกันหน่อยนะคะ แผ่น Tortilla นี่เราไม่ไม่ย่างนานนะคะ เดี๋ยวจะจะแข็งเราเอาแค่ข้าวพอร้อนก็พอนะ ไส้ไส้กรอกก็เหมือนกันค่ะ พยายาม เอ่อ พลิกเขาให้เขาโดนความร้อนทั่วๆ หนังเขาจะได้กรอบ ขณะเดียวกันชีสที่อยู่ข้างในเนี่ยก็จะได้ชุ่มฉ่ำ ชีสโดนความร้อนเขาก็จะเยิ้มๆนะคะ ก็ถูกใจวัยรุ่น ไม่ใช่วัยรุ่นและวัยเด็ก พอร้อนนะคะ ถ้าภาษา คนโบราณเราเขาเรียกว่าจี่ นะก็จี่แป้งไป เราก็จะจี่แป้งไปเรื่อยๆนะคะ ให้ให้แป้งเขาพอร้อน มีสีเกรียมๆขึ้นมานิดหน่อยพอนะคะ อย่ามาก มากแล้วจะ แข็งเกินไป เราสามารถเปลี่ยนเนื้อสัตว์ได้นะคะ ถ้าเราถ้าเรามีเวลาเตรียมนะคะ อ่าเราก็สามารถทำเป็น เนื้อหมูหรือกุ้งลวกนะคะ ใส่แทนไส้กรอกนี้ก็ได้ เนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ ใช้ได้หมด ถ้าเนื้อไก่เราก็อาจจะไปต้มแล้วก็ฉีกฝอยๆ นะคะ แล้วก็มาใส่ นี่ค่ะ ให้เกรียมอย่างนี้นะคะ ก็จะน่าทานละ หนังก็จะกรอบดีนะคะ อันนี้เราก็จะ พักเข้าไว้ก่อนค่ะ ในด้านเรื่องของการห่อนะคะ ที่เราทำไว้เมื่อกี้ นี่ค่ะแป้ง เราก็จะราดด้วยซอสทาซอส อันนี้เป็นพาสต้าพาสต้า พาสต้าซอสนะคะ ทาด้วยซอสซอสนี่ก็แล้วแต่เราชอบนะคะ อ่า อันนี้ก็ จะมีรสชาติเผ็ดหน่อยวันหลัง เราทาที่แผ่นก่อนเพื่อว่า เอ่อ เดี๋ยวเวลาเราใส่ผักอย่างอื่นลงไปเนี่ย ผักจะได้ติดที่แผ่นและแผ่นก็จะชุ่มฉ่ำซึมซับซอสได้ดีนะคะ ตามด้วยผักค่ะ ผักนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ หรือถ้าเด็กไม่ชอบหอมหัวใหญ่ก็ไม่ต้องใส่มากน้อยนี่ก็ตามเราชอบนะคะ มะเขือเทศค่ะ ผักที่ชอบ ชอบโหระพาก็ใส่โหระพา นะคะ แล้วก็ ผักกาดหอม เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ทานผัก ก็มีผักกาดหอมด้วยนะ ไส้กรอกที่ย่างไว้เมื่อกี้ อยากกิน เอ่อ อันนี้เป็นผักดองนะคะ ถ้าเราอยากจะ เอ่อ เป็นแตงกวาดองก็ได้เช่นกัน ผักดองนี้ก็ทุกชนิดที่เราชอบ บางคนชอบเผ็ดก็อาจจะมีพริกดอง แตงกวาดอง มะกอก นะคะ ได้หมด ตบท้ายนะคะ มายองเนส ซึ่ง เอ่อ อาจจะเติมซอสมะเขือเทศลงไปด้วยก็ได้ เสร็จแล้วค่ะ ปุ๊บ ก็สามารถทานได้เลยนะคะ วิธีนี้คราวนี้จะมาดูว่าเราสามารถจะห่อ เอ่อ เวลาขึ้นรถเพื่อความสะดวกนะคะ เราก็สามารถนำมาห่อได้ ม้วน ม้วนโลอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นกระดาษไขนะคะ เราใช้กระดาษอะไรก็ได้นะ กระดาษแบบที่กระดาษห่อข้าวมันไก่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็สามารถพกพาให้ลูกไปทานบนรถนะคะ ได้อย่างสะดวกไม่เลอะเทอะบนรถ ไหมคะ น่าทานไหมคะ ลองดูนะคะ เป็นเมนูยามเช้าสำหรับลูกๆค่ะ